สวัสดีครับ ผมพอยเองนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิต วันนี้ผมอยากจะพูดถึงคำว่าปล่อยวาง ซึ่งเรามักจะได้ยินและใช้คำนี้กันบ่อยๆ โดยเฉพาะในบริบทของการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เช่น คุณอาจจะเจอใครสักคนซึ่งเพิ่งเกิดความเสียหาย หรือมีความสูญเสียเกิดขึ้นในชีวิตของเขา หรือเขาอาจจะกำลังเจอกับความรู้สึกเสียใจ ผิดหวัง อกหักอยู่และก็แล้วแต่ และด้วยความหวังดีและเจตนาดี เราอยากจะให้กำลังใจเขา เราอยากจะช่วยเขาทุกข์ใจน้อยลง ก็เลยพูดปลอบใจหรือพูดประมาณว่า ปล่อยวางมันเถอะ ปล่อยมันซะ ปล่อยวางได้แล้ว ลืมมันไป วางมันลง เป็นต้น แต่ทำไมสิ่งนี้ถึงฟังดูแล้ว พูดง่ายแต่ทำยากจัง เพราะอย่างนี้ครับ ข้อสังเกตข้อที่ 1 ในทางและในความหมายที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น การปล่อยวางเป็นผลจากการเจริญสติ พูดง่ายๆคือเราไม่สามารถบังคับหรือฝืนสภาวะจิตใจของตัวเองได้โดยทางตรง เราไม่สามารถฝืนหรือบังคับความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ของตัวเองได้โดยทางตรง เช่น หากคุณรู้สึกแย่ รู้สึกลบอยู่ รู้สึกเสียใจอยู่ในโมเมนต์นี้ จะอยู่ดีดีดนิ้วตัวเองแล้วบอกว่ารู้สึกบวกสิ คิดบวกสิ ทำใจเบิกบานสิ มันคงไม่สอดคล้องความเป็นจริง และมันคงกลับกลายเป็นการหลอกตัวเองไปเปล่าๆ ในทางคล้ายกันครับ หากใจเรามีความคาดหวังสูง คาดหวังและยึดเหนี่ยวหรือยึดมั่นในสิ่งภายนอก หรือใครสักคนคาดหวังมากๆ ต้องการให้เขาเป็นแบบนี้แบบนั้น ยึดเหนี่ยวมากๆ แล้วเราพบว่าโลกใบนี้ของเราหรือคนคนนั้นไม่ได้ทำตัวหรือไม่ได้เป็นไปในลักษณะที่เราต้องการและปรารถนา แล้วเราเกิดความทุกข์ใจ จะอยู่ดีบอกว่าปล่อยมันเถอะปล่อยวางมันซะ มันก็คงเป็นการหลอกตัวเองนะ มันเป็นการมองข้ามอารมณ์ความรู้สึกที่ตัวเองกำลังมีอยู่ในโมเมนต์นี้ มันเป็นการเหมือนกับปฏิเสธความรู้สึกตัวเองด้วยซ้ำ มันเหมือนกับเป็นการเมินความรู้สึกตัวเอง แล้วเราอาจจะกลับยิ่งรู้สึกว่าโอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากจัง อาจจะยิ่งเกิดความสับสน หรือรู้สึกหมดหนหมดทางมากยิ่งกว่าเดิมได้ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นทางที่ถูกต้องคือการหมั่นฝึกรู้ทันและสังเกตอารมณ์ความรู้สึกของใจตนเองให้ได้เสียก่อน เมื่อเราฝึกจับและรู้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ ต่อไปคือฝึกยอมรับมัน ฝึกดูมันเฉยๆ ฝึกอยู่กับมัน ฝึกอดทนมัน แล้วเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับใจตัวเองได้มากยิ่งขึ้น เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับใจตัวเอง เราจึงจะค่อยๆสร้างกำลังที่มีความพร้อมสู่การปล่อยวางได้เองโดยธรรมชาติ ดังนั้นในแง่หนึ่ง การปล่อยวางซึ่งเป็นผลจากการเจริญสติ ผมขออธิบายอย่างนี้ละกัน ลองจินตนาการตามนะครับ สมมุติว่าเราฝึกดูใจตัวเอง ฝึกสังเกตใจตัวเอง ฝึกดูและสังเกตการเคลื่อนไหวของใจ เราจะค่อยๆเรียนรู้และพบว่าใจของเราโดยธรรมชาติมักเคลื่อนไหวในลักษณะที่พุ่งออกไปและตั้งเงื่อนไขไว้กับโลกใบนี้ หรือสิ่งภายนอก มักจะเคลื่อนไหวในลักษณะที่พุ่งออกไปหรือมุ่งออกไป มีความคาดหวังกับสิ่งภายนอก มีการยึดเหนี่ยวกับคนอื่น เช่น โลกใบนี้ของเราควรเป็นแบบนี้สิ สังคมควรทำแบบนั้น สังคมไม่ควรทำแบบนี้ ลูกของเราแฟนของเราพ่อแม่ของเราไม่ควรปฏิบัติตนแบบนั้น เขาควรพูดแบบนี้ สมมติ เห็นไหมฮะ แล้วเราจะพบว่าในแง่หนึ่ง มันเป็นการเคลื่อนไหวที่มีลักษณะที่ตั้งเงื่อนไข และมีความต้องการควบคุมหรือ control โลกข้างนอกไม่มากก็น้อย แล้วหากโลกใบนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่เราปรารถนาหรือต้องการหรืออยากให้มันเป็นเนี่ยอะไรเราก็จะเกิดความผิดหวังเสียใจจึงเกิดความทุกข์ใจตามมา แต่เมื่อเราค่อยๆสังเกตและฝึกดูการเคลื่อนไหวของใจตัวเองโดยไม่ตัดสินนะครับ โดยไม่ตัดสินตัวเอง เราจะพบข้อสังเกตอันที่2ต่อไปว่าไอ้ความยึดเหนี่ยวหรือคาดหวังเนี่ยมันมักมาผ่านรูปร่างลักษณะความคิดที่คิดในเชิงของตัดสินว่าชอบไม่ชอบ เราชอบสิ่งนี้เราไม่ชอบสิ่งนั้น ควรไม่ควร โลกใบนี้ควรเป็นแบบนั้น เขาไม่ควรเป็นแบบนี้ ดีไม่ดี เขาทำตัวแบบนั้นอ่ะดีแล้ว เขาทำตัวแบบนี้ไม่ดี เห็นไหมครับ หรือแม้กระทั่งการคิดเชิงเป็นเจ้าของ เช่น เนี่ยเป็นของเรา นี่คือลูกของเรา เนี่ยเขาเป็นครอบครัวของเรา แฟนของเรา เราเป็นเจ้าของในสิ่งนั้น เมื่อเรารู้สึกเป็นเจ้าของเราจึงรู้สึก ทุกข์ใจต่อเมื่อสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของไม่ได้เป็นหรือทำตนหรือปฏิบัติตน ตามเงื่อนไขที่เราคาดคิดและต้องการ แต่เมื่อเราฝึกดูสังเกตเราจึงค่อยๆพบว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะในแง่หนึ่งข้อที่หนึ่งเราควบคุมสิ่งภายนอกไม่ได้ เราควบคุมโลกใบนี้ไม่ได้เต็มร้อยดังนั้นเราจะให้อำนาจกับสิ่งภายนอกมากำหนดสภาวะใจตัวเองต่อไปอีกทำไม และในเมื่อเราควบคุมโลกภายนอกเราจะเริ่มเห็นนะครับว่าความทุกข์ใจในแง่หนึ่งไม่ได้เกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ไม่ได้เกิดมาจากการที่โลกของเราไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือต้องการแต่มันเกิดจากความคิดและความต้องการของเราเสียมากกว่า เมื่อเราฝึกดูไปเรื่อยๆเราจะเจอกับ ความรู้สึก ที่อาจจะไม่พอใจเกิดขึ้นในใจแต่เมื่อเราฝึกอยู่กับมันเราจะสร้างและพัฒนาความอดทน มากยิ่งขึ้นความอดทนนี้ช่วยให้เราสามารถมองตัวเองหรือมองเหตุการณ์หรือมองความรู้สึกนึกคิดของตัวเองด้วยใจเป็นกลางง่ายยิ่งขึ้น จึงเป็นพื้นฐานของการเจริญสติ จึงเป็นพื้นฐานของการช่วยให้เรามองเหตุการณ์และมองตัวเองด้วยความกระจ่างแล้วจากจุดนี้เราจึงจะสามารถแก้ไขปัญหา หรือหยุดยั้งตัวเองได้ด้วยปัญญา ทีนี้อาจจะเกิดความเข้าใจผิดอย่างเช่น คุณอาจจะคิดว่าโอเคพอ get concept ละ point แต่ มันไม่ได้ point กำลังสื่ออะไร การปล่อยวางคือเราไม่ต้องแคร์ลูกหลานเราเลยเหรอโอเคปล่อยเขาไปเลยช่างเขาเลยเขาไม่ใช่ลูกเราต่อไปละเราไม่ใช่เจ้าของเขาต่อไปละไม่ต้องแคร์เขาเลยใช่ไหมปล่อยเขาเลยใช่ไหมไม่ใช่ครับนี่คือการเข้าใจผิด หรือแม้กระทั่งความเข้าใจว่า หากเราปล่อยวางแล้วเราจะกลับกลายเป็นคนที่ไม่มีความต้องการอีกต่อไปเลย ไม่มีความอยากอีกต่อไปแล้วกลับกลายเป็นคนที่นั่งเฉยๆน่าเบื่อน่าเบื่อนี่ก็คือความเข้าใจผิดเช่นกันครับ ผมไม่ได้บอกให้เราปฏิเสธความรับผิดชอบ แต่ผมอยากเสนอว่าหากเราเข้าใจการปล่อยวางเราจะเข้าใจว่าการปล่อยวางที่แท้จริงคือการประกาศอิสรภาพให้กับตนเอง เพราะเราจะไม่แกว่ง ตามการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกเราจะไม่อนุญาตให้การเปลี่ยนแปลงหรือการกระทำหรือคำพูดหรือพฤติกรรมของคนอื่นมากำหนดสภาวะใจของเราอีกต่อไป เห็นประเด็นนี้ไหมครับเราจะไม่หาความสุขเราจะไม่หาความรู้สึกดีความรู้สึกพอใจความรู้สึกโอเคความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจ ในสิ่งภายนอกซึ่งเราควบคุมไม่ได้อย่างแท้จริงอีกต่อไปนี่จึงเป็นอิสรภาพอย่างแท้จริง และเมื่อเรามีอิสรภาพจากการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกเราจึงมีเสถียรภาพและกำลังได้ง่ายขึ้น เราจึงสร้างความสุขด้วยตนเองเป็นง่ายขึ้นเราจึงทำใจตัวเองให้เบิกบานเป็นง่ายขึ้น แล้วเมื่อเราเห็นปัญหาแม้ปัญหานั้นอาจจะเป็นปัญหาที่คนที่เรารักและเจอเกิดหรือเขาอาจจะเกิดความทุกข์ใจ ความที่เราเป็นอิสระและมีใจที่มีสติปัญญาและเบิกบาน เราจึงจะเป็นตัวอย่างและกำลังที่ช่วยเขาได้อย่างแท้จริง พูดง่ายๆ action ที่เราทำ action ที่เรามีจะมาจากพื้นฐานของความกระจ่างชัดเจนสติปัญญา ไม่ใช่มาจากพื้นฐานของความกลัวหรือรู้สึกขาดแคลน นี่คือพลังที่แท้จริง แต่มันต้องเริ่มต้นจากการที่เราเรียนรู้และพร้อมที่จะทวนกลับมาศึกษาการเคลื่อนไหวของใจตนเอง และพัฒนาชุดทักษะความอดทน อยู่กับใจตนเองให้เป็น เรียนรู้เกี่ยวกับตนเอง สร้างกำลังขึ้นมา เป็นอิสระ และเป็นตัวอย่างของคนที่มีจิตใจเบิกบาน จิตใจที่มีความกระจ่าง และคุณจะพบกับชีวิตที่มีพลัง ฝากเป็นข้อคิดด้วยนะครับ สวัสดีครับ